ส่วนออโรราที่อยู่ท่ามกลางเครื่องปั่นด้าย เธอก็ใช้นิ้วทิ่มลงที่เข็ม แล้วออโรราก็เข้าสู่ห้วงนิทราด้านมาเลฟิเซนต์ที่พยายามจะมาช่วยออโรรา เธอก็ได้รู้แล้วว่าคำสาปได้เกิดขึ้นแล้ว แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ มาเลฟิเซนต์ยังพาฟิลิปเข้ามาในปราสาท ถึงแม้รู้อยู่แล้วว่าถ้าเข้าไปด้านใน เธออาจจะถูกสเตฟานฆ่า แต่ด้วยความรักที่เธอมีให้ออโรรา มาเลฟิเซนต์ก็ยังคงจะเข้าไปช่วยเธอ สเตฟานสร้างกับดักโลหะไว้ที่ปราสาท มาเลฟิเซนต์แค่ได้เข้าใกล้โลหะพวกนี้เธอถึงกับกลัว พอมาถึงด้านในของปราสาท มาเลฟิเซนต์ก็คลายมนต์ให้กับฟิลิป แล้วเธอก็ซ่อนตัวอยู่ในห้อง ฟิลิปได้เจอกับเหล่าภูตนางฟ้าทั้งสามตน เขาแนะนำว่าตัวเองคือเจ้าชายของอีกเมืองหนึ่ง ทำให้เหล่าภูตนางฟ้าคิดว่าฟิลิปนี่แหละ เหมาะกับการที่จะจุมพิตกับออโรรา ทั้งสามดึงตัวฟิลิปเข้ามาหาออโรรา แล้วบอกว่าเธอนั้นโดนคำสาป เหล่านางฟ้าพยายามโน้มน้าวให้ฟิลิปจุมพิตออโรรา ฟิลิปที่ชอบออโรราตั้งแต่แรกเห็นก็ไม่รอช้า เขาเข้าไปจุมพิตออโรราอย่างอ่อนโยน แต่ออโรราก็ไม่ฟื้นขึ้นมา นางฟ้าทั้งสามที่เห็นดังนั้นก็คิดว่าฟิลิปไม่ใช่รักแท้ พร้อมกับดึงตัวฟิลิปออกไปจากห้อง ด้านมาเลฟิเซนต์ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้อง เธอก็รู้แล้วว่าทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ เพราะเธอเชื่อว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง มาเลฟิเซนต์เศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ทำแบบนี้กับออโรรา และสัญญาว่าจากนี้เธอจะคอยดูแลออโรราตลอดไป พอพูดจบเธอก็จุ๊บที่หน้าผากของออโรรา ทันใดนั้นออโรราก็ฟื้นขึ้นมาจากคำสาป และนี่ก็คือรักแท้ รักแท้จากแม่ทูนหัว